สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมาแก๋งไก่ใส่ครีม ถ้าบ้านใผ ก่อนอื่นก็เอากระทะไปตั้ง แล้วก็กระทะหรือหม้อก็แล้วแต่ความสะดวกนะจ๊ะ แล้วก็เอาไก่ลงไปทอดเจ้า อกไก่เนอะ เนื้ออกไก่ลงไปทอด เสร็จแล้วก็มา อันนี้เครื่องปรุงก็คือ มีมะนาว มะนาวเหลืองๆ นี่นะ คุณสามีจะเป๋นคนปรุง ใส่มะนาว แล้วแต่ความชอบ ใผชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ ใผชอบเปรี้ยวก็ใส่น้อย เสร็จแล้วก็ใส่อิสตากอง นี่เครื่องเทศของฝรั่ง ถ้าใผมีก็ใส่ ถ้าใผบ่มีก็บ่ต้องใส่ ใครมีก็ใส่ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ภาษาไทยเขาเรียกอะไร สมศรีก็ไม่รู้ สมศรีบ่ฮู้ภาษาไทยเปิ้นฮ้องอะหยัง เครื่องเทศตะเกียนเนาะ ถ้าบ่มีก็บ่ต้องใส่ ถ้าบ้านไหนมีละอ่อนน่ะ เอาไปแก๋งหื้อละอ่อนกิ๋น เหมาะขนาดเจ้า กิ๋นแล้วจะติดใจ๋ อันนี้ไก่ตี้สมศรีเอาลงไปทอดเนาะ จะหื้อมันมีสีเหลืองๆ นิดนึง ในน้ำหนาวก็จะมีน้ำหนาว มีเกลือนิดนึง แล้วก็จะมีรสดีนิดนึงเจ้า แค่นั้น บ่ต้องใส่เครื่องปรุงหยัง ใส่แค่นั้นแหละ ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆ ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าใครกินแล้วจะติดใจ๋ อาหารโปรดของบ้านหลังนี้นะคะ ของบ้านแม่เฒ่า ของสามี อาหารโปรดแม่เฒ่ากับคุณสามี เจอหน้ากั๋นทีไรก็ต้องแก๋งทุกที แต่มัน อันนี้ก็ใส่นมลงไปเจ้า ไก่ทอดหื้อสีเหลืองนิดนึง เสร็จแล้วก็ใส่นมลงไป แล้วก็ตุ๋นไว้ไฟเบาๆ แล้วก็เอาเครื่องที่เราปรุงไว้เมื่อกี้อะ มีมะนาว แล้วก็เครื่องเทศตะกี้อะ แล้วก็เทใส่ลงไปเลยเจ้า รสดีนิดหน่อยนะ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็ม แค่นี้เจ้า แล้วก็เปิดไฟเบาๆ อันนี้เสร็จแล้ว ถ้าคนไทยก็จะกิ๋นกับพริกน้ำป๋าเนาะ แต่อันนี้ฝรั่งมันก็จะกิ๋นจะอี้แหละ มันถึงจะอร่อย ใครไม่ลองต้องลองนะจ๊ะ ไม่มีอะไรมากมายยุ่งยาก ง่ายๆ เจ้า อร่อยด้วย เสร็จแล้วสมศรีก็จะมาทำน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาร้าสมศรีก็เหมือนคนอื่นเนอะ สมศรีก็เอาพริกสดนะคะ ไปตำกับกระเทียม กระเทียมแล้วก็ สูตรนี่ก็คือสูตรของคุณแม่ตั้งแต่สมัยเป๋นละอ่อนแล้วเนาะ ตำน้ำพริกห่าใส่ บีบนาวอี้นะ กับหน่อ กับหน่อกุน กับหน่อไหลต้มเนาะ เหมาะขนาดอยู่บ้านเลย อันนี้สมัยแม่ปะ แม่เปิ้นเยียะหื้อกิ๋น เวลาไปไฮ่ สวนอะหยังอี้นะ แกก็จะง่ายดีล่ะ ตำพริกสดเลยเจ้า แล้วก็ใส่บีบนาวใส่เหีย ใส่ห่าแหม ถ้ามีห่าตั๋วซ้ำเหมาะ ฉีกห่า อันนี้มันมีห่าเป๋นตั๋วเนาะ สมศรีก็จะใส่ชูรสไปนิดนึง อันนี้พริกสดนะ บ่ใจ้พริกคั่ว แล้วก็ใส่น้ำห่า เพราะสมศรีไม่มีปลาร้าเป๋นตั๋ว ก็ใส่น้ำพริก ใส่น้ำปลาร้าลงไป เสร็จแล้วก็บีบมะนาวเจ้า แค่นี้แหละ ชอบใผชอบมันเน่อ วันนี้บ่ใส่แล้วน้ำปู๋อะ เข้ากับน้ำพริกห่า <laughs> น้ำพริกปลาร้านะคะ น้ำพริกปลาร้า สมัยแม่ แม่ต๋ำหื้อกิ๋น น้ำพริกปลาร้า อีหมูมาแหมมาก เอาอะไรหมู แม่กิ๋นข้าวก่อนได้ป่ะหมู นี่นะคะ บวบ หน่อไม้ กะหล่ำปลี กิ๋นข้าวกับน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาร้า แคบหมู ทำเองนะคะ จะหมดละ น้ำพริกห่า ใส่อย่างไร พริกสดนะ ใส่มะนาวแล้วก็ใส่ห่า ถ้ามีห่าเป๋นตั๋วจะเหมาะ อยู่บ้านเนาะ อันนี้มันมีห่าเป๋นตั๋วเนาะ ใส่มะนาวส้มๆ เหมาะ น้ำพริกส้ม บ้านใผกิ๋นเหมือนสมศรีพ่อง สมัยแม่ปะ แม่ต๋ำหื้อกิ๋น เอาเหรอ เหมาะ เหมาะ หมู มันยืนเฝ้า <laughs> มันอ้วนแล้วนะหมู เอ้ย กิ๋นนักกะเจ๋นไหมวะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้สมศรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีเจ้า